การที่เราจะทราบจะรู้ได้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีไฟไหลผ่านวิ่งผ่านหรือไม่ เราก็ต้องใช้ นี่ครับไขควงวัดไฟอ่าแต่ไขควงวัดไฟในมือผมเนี่ยมันเป็นไขควงวัดไฟที่แบบธรรมดานะครับ ซึ่งจะวัดได้แค่ว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยมีไฟไหลผ่านหรือไม่ครับ ซึ่งไขควงแบบเนี้ยมันต้องไปแตะตรงตัวนำไฟฟ้าตรงๆครับ ถึงจะทราบได้ว่าณจุดนั้นเนี่ยมีไฟไหลผ่านหรือไม่ ซึ่งมันก็มีข้อจำกัดนะครับ คลิปนี้เราเลยจะมีไขควงวัดไฟที่มีความสามารถยิ่งกว่าไขควงวัดไฟตัวที่ผมถืออยู่ ตัวที่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง และมันเหนือกว่ายังไงใช้งานได้จริงไหม ไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือ ไขควงวัดไฟ โฟร์ in วัน ถามว่ามัน โฟร์ in วัน อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ นี่เลย หนึ่งก็คือเป็นไขควงวัดไฟ ซึ่งความพิเศษของมันคือนะครับ การวัดเนี่ยเราเพียงเอาปลายนะครับ ไปแตะตรงฉนวนก็สามารถทราบไปแล้วว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยมีไฟไหลผ่านหรือไม่ครับ ไม่จำเป็นต้องไปแตะตรงตัวนำโดยตรงนะครับผมอ่า ข้อสองครับ นี่มีไฟฉายนะครับ นี่มีไฟฉาย ส่วนข้อสามครับ ก็คือเวลาวัดไฟเนี่ยมันจะสามารถบอกแรงดันไฟด้วยนะครับ ว่าณจุดนั้นเนี่ยแรงดันไฟไหลผ่านนี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ครับคือนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือสามารถที่จะเช็คได้ว่าสายไฟเส้นนั้นนะฮะมีการขาดในหรือไม่ครับ เพียงแค่นำปลายสายนะครับสองฝั่งแตะตรงนี้ก็สามารถทราบได้แล้วว่าสายไฟเส้นนั้นมีการขาดในหรือไม่ครับ ซึ่งการทดลองครับเราก็จะลองหนึ่งนะครับว่าวัดไฟได้จริงไหมสองแล้วการวัดไฟเนี่ยมันจะโวลต์อะไรประมาณไหนนะครับ และสามมันสามารถที่จะเช็คสายขาดในได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมการทดลองทดสอบกันเลยครับ นี่ครับเราก็จะมาลองเทสเช็คว่าสายไฟเส้นนี้มีไฟหรือไม่ครับอ่าโดยการที่เราจะเอาไขควงนี้แตะไปเลยครับ แตะที่ฉนวนมาเลยครับ นี่ นี่ครับก็จะสังเกตเห็นว่าไฟขึ้นนะฮะ แสดงว่าสายไฟเส้นนี้ มีไฟวิ่งมาอ่านะครับ นี่ก็จะเห็นเป็นโลโก้สายฟ้าครับบนหน้าปัดด้วยครับ นี่เป็นการบ่งบอกว่ามีไฟวิ่ง นะครับ นี่ถือว่าเช็คได้นะครับ ตามคำที่เขาบอกเลยคือไม่ต้องแตะตรงตัวนำในตรงแตะแค่ตรง ฉนวนก็สามารถทราบไปเลยครับว่ามีไฟวิ่งผ่านหรือไม่นะฮะ ต่อไปครับ เราก็จะมาลองเช็คว่าในปลั๊กตัวนี้กระแสไฟไหลผ่านวิ่งประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยการที่เอาไขควงแหย่เข้าไปที่รูปลั๊กเลยครับผม มาดูกันครับ นี่ครับ ก็จะเห็นกระแสไฟขึ้นมาตรงหน้าปัดนะครับ แล้วถ้าเรากดปุ่มฮะ มันจะบอกค่าที่ละเอียดขึ้นครับผม อ่าแล้วก็มาถึงการทดสอบขั้นสุดท้ายครับ ก็คือเราจะมาดูว่าไขควงตรงนี้สามารถเช็คได้ว่าสายไฟมีการขาดในหรือไม่ครับ อ่าโดยการที่ผมก็จะมีนี่ครับสายไฟนะครับ ที่เตรียมไว้นะฮะ อันนี้คือสายไฟที่ไม่มีการขาดในหรือว่าขาดแยกออกจากกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตรวจสอบเช็คได้จริงหรือไม่นะครับผม นี่วิธีการครับก็เอาปลายหนึ่งครับ ไปแตะตรงช่องนี้ฮะ นี่แตะไว้ครับ แล้วก็อีกปลายนึงเนี่ยมาแตะตรงปลายไขควงครับ นี่ครับ ไฟก็จะขึ้น แสดงว่าสายไฟเส้นนี้ไม่มีการขาดในนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการทดลองทดสอบไขควงวัดไฟ สี่ ฟังก์ชัน โฟร์ in วัน นะครับ ก็เห็นว่าทั้งการวัดแรงดันไฟก็วัดได้จริง สามารถบอกค่าได้อย่างละเอียดในระดับหนึ่งเลยนะครับ และสองนะครับ สามารถที่จะวัดได้จริงนะที่ว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยมีไฟฟ้าไหลผ่านหรือไม่ครับ เพียงแค่นำปลายไขควงไปแตะนะครับ ซึ่งการแตะของมันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแตะที่ตัวนำโดยตรง แตะแค่ฉนวนก็สามารถทราบได้แล้วว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยมีไฟวิ่งไหลผ่านหรือไม่นะครับ แล้วก็ข้อสามครับ สามารถตรวจสอบและเช็คได้จริงครับว่าสายไฟเส้นนั้นเนี่ยมีการขาดขาดในหรือยังไงได้นะครับ เพียงแค่นำปลายสายไฟเนี่ยแตะตามคลิปเลย ก็สามารถทราบได้เลยว่าสายไฟเส้นนั้นเนี่ยมีความขาดหรืออะไรยังไงได้บ้างนะครับ อ่า ถือว่า ตอบโจทย์ใช้งานได้จริงตามที่เขาบอกไว้เลยนะครับ และนี่ก็คือคร่าวๆของไขควงวัดไฟ สี่ ฟังก์ชัน โฟร์ in วัน นะครับผม ส่วนคลิปหน้าวิศวะรีวิว เราจะมีอะไรมารีวิว จะเป็นสินค้าแบบไหนอะไรอย่างไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณครับ